เทปนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง Mister Queen ซีรีส์ที่สุดเด็ดในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ใครก็ตามที่ไม่ดูเรื่องนี้ถือว่าเอามากเลย ซึ่งมีผู้ติดตามดูเรื่องนี้ถึง สี่ ล้านคน เรตติ้งมากกว่า สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อุ้ยฟังแล้วมันก็นั่งช่างดุเดือดใช่ไหมฮะ แต่สำหรับใครที่ยังไม่ดูเรื่องนี้ แอดมินก็จะเล่าเรื่องย่อก่อนแล้วกัน Mister Queen เนี่ยเล่าเรื่องของเชฟหนุ่มชื่อดังในโลกปัจจุบันที่หนีตำรวจและไปตกอยู่ในสระว่ายน้ำ แล้ววิญญาณของเชฟหนุ่มคนนี้ก็ไปโผล่ในยุคโชซอน วิญญาณไปสิงสู่พระมเหสีราชินีซอรินของกษัตริย์ชอนจง กษัตริย์คนที่ ยี่สิบห้า แห่งราชวงศ์โชซอน หลังจากที่วิญญาณเชฟหนุ่มไปติดอยู่ในร่างหญิงสาว ก็ได้ก่อเรื่องสนุกสนานมากมาย มีทั้งการทำอาหาร มีทั้งการพูดจาที่ใช้คำศัพท์ปัจจุบันศัพท์แสงแปลกๆ จนทั้งวังออกไปล่ำลือว่าพระมเหสีองค์นี้ทรงเพี้ยนไปแล้ว แล้วการที่พระมเหสีเนี่ยมีร่างของชายหนุ่มติดเข้ามาในวิญญาณ ก็ยังต้องไปสู้เกี่ยวกับการแย่งชิงพระราชอำนาจในฝ่ายในและฝ่ายหน้า โอ้โห ดุเด็ดเผ็ดมันมีทุกสิ่งที่ต้องเลือกสรร เอาล่ะ แล้วในละครกับซีรีส์เนี่ยกับในประวัติศาสตร์ ตัวจริงของราชินีซอรินเนี่ยเป็นไปอย่างที่ละครเขาแสดงมาหรือเปล่าล่ะแอดมิน แอดมินก็ไปขวนขวายมา แล้วก็สรุปว่ามีบางส่วนที่ตรงตามประวัติศาสตร์ แล้วก็มีบางส่วนที่ซีรีส์ตัดออกไปซะรุนแรงเหลือเกิน คือมโนไปสักไกล เรามาดูกันเป็นแผลๆดีกว่า ตามประวัติศาสตร์เนี่ย ราชินีซอรินเกิดจากสกุลคิมแห่งอันดง ซึ่งตระกูลคิมแห่งอันดงเนี่ยถือว่าเป็นตระกูลที่มีอำนาจมาก เพราะว่ามีขุนนางใหญ่อยู่ไม่น้อยในราชสำนัก แล้วยังมีพระอัยกาคิม หรือว่าพระราชินีซุนวอนเนี่ยเป็นหัวหน้า พระอัยกาซุนวอนเนี่ยเป็นคนแต่งตั้งกษัตริย์ซอนจง ขึ้นเป็นพระเจ้าแผ่นดินองค์ที่ ยี่สิบห้า ของราชวงศ์โชซอน และพระอัยกาองค์นี้แหละก็เป็นคนแต่งตั้งคุณหนูซอริน ขึ้นเป็นราชินีซอริน เพื่อที่จะคงอำนาจแห่งตระกูลคิมให้อยู่ต่อไป คุณหนูซอรินเนี่ยเกิดในปี หนึ่งแปดสามเจ็ด มีพระชนมายุห่างจากพระสวามี หก ปี เป็นบุตรสาวของใต้เท้าคิมมุนกึนกับมินฮูหญิง ซึ่งเป็นภรรยาคนที่สองของใต้เท้าคิมมุนกึน ในเรื่องเนี่ยในซีรีส์จะชอบพูดออกมาประมาณว่า พระมเหสีเนี่ยไม่ได้เห็นหน้าแม่ตั้งแต่เกิด เพราะแม่ได้เสียชีวิตตอนคลอด แต่ว่าในประวัติศาสตร์ไม่ได้ระบุไว้เช่นนั้น อันนี้คือเป็นข้อที่หนึ่งที่แตกต่าง พระมเหสีเนี่ยได้รับการสถาปนาในปี หนึ่งแปดห้าหนึ่ง ในวัย สิบสี่ ปี หลังจากแต่งงานกับกษัตริย์ซอนจงแล้วความสัมพันธ์กับพระสวามีไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ ซึ่งข้อนี้จะแตกต่างกับในซีรีส์ที่จะเห็นว่าโอ้โหกษัตริย์ซอนจงเนี่ยหลงไหลพระมเหสีเป็นอันมาก ถึงกับมาตั้งพจนานุกรมพระมเหสี แล้วก็มีหลายต่อหลายครั้งที่เกิดอาการ featuring กัน มีการจูจุบกันเกิดขึ้น ซึ่งความแสดงความรักกันในสมัยก่อนยังไม่มีการจูจุบกันนะ การจูจุบเนี่ยเป็นสิ่งที่เราคนเอเชียได้เห็นฝรั่ง ได้เห็นบรรดาพวกคนปารีส และเขามา French kiss แลกลิ้นกัน ดังนั้นการที่แสดงความรักสมัยก่อนยังไม่มีการจูจุบเหมือนในหนังนะจ๊ะ อย่างที่ภาพที่เห็น หลังจากที่พระราชินีซอรินเนี่ยขึ้นเป็นพระอัครมเหสีใน หนึ่งแปดห้าหนึ่ง ตอนนั้นพระนางเนี่ยมีอายุแค่ สิบสี่ ปี ซึ่งยังอ่อนต่อโรคนัก หลังจากแต่งงานแล้วพระเจ้าซอนจงเนี่ยก็ไม่ได้สนใจอะไรนางสักเท่าไหร่ ความสัมพันธ์กับพระสวามีก็ไม่ค่อยดี อันเนี้ยอาจจะมีคนมาถามว่าทำไมถึงได้แตกต่างจากในซีรีส์ เพราะในซีรีส์เนี่ยโอ้โหกษัตริย์ซอนจงนะ มา featuring มาหลงไหลพระมเหสีตลอดเวลา แต่ว่าในความเป็นจริงแล้ว เนื่องจากว่าพระราชินีซอรินเนี่ยเกิดมาจากขุนนางแห่งตระกูลคิมที่ยิ่งใหญ่ พระนางเป็นกุลสตรีโดยแท้ กลับกันพระเจ้าซอนจงเนี่ยถึงว่าจะเป็นพระมหากษัตริย์องค์ที่ ยี่สิบห้า แต่ในอดีตเนี่ยพระองค์เป็นเพียงแค่เจ้าปลายแถวที่ต้องหนีไปอยู่เกาะไกลๆ ต้องทำหน้าที่เป็นชาวประมง ดังนั้นนอกจากพระองค์เนี่ยจะไม่รู้จักหนังสือแล้ว กาบกรโครงฉันก็ไม่รู้อะไรทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นลัทธิขงจื้อหรือการปกครอง ความรู้ของพระองค์ถือว่าเป็นซีโร่ และยิ่งต้องมา featuring กับราชินีที่ไม่รู้จัก และยังมาคานอำนาจของตัวเอง ความสัมพันธ์นั้นก็ไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่ ตัวพระเจ้าซอนจงเองเนี่ยถึงแม้จะรู้ว่าตัวเองเนี่ยไม่มีความสามารถ แต่ก็ไม่เคยไขว่คว้าที่จะรู้หนังสือไปมากกว่านี้ ตามประวัติศาสตร์กำหนดไว้ว่าตอนที่พระองค์เสวยราชย์ พระองค์ไม่รู้แม้แต่ที่จะอ่านประกาศราชโองการของตัวเอง ไม่สามารถจะพูดสปีชยาวๆได้ วันๆส่วนใหญ่เสวยน้ำจันทร์มากมายไม่สนใจราชกิจ แล้วก็ยังคลุกอยู่กับพระสนมที่มีอยู่มากมาย นี่คือสิ่งที่ประวัติศาสตร์ได้เขียนไว้ ส่วนพระราชินีซอรินล่ะทำอะไร พระราชินีซอรินเนี่ยอำนาจในฝ่ายในปกติราชินีจะมีถือมีอำนาจสูงสุด แต่ว่าพระองค์อำนาจที่มีนั้นก็ไม่ได้เด็ดขาด เพราะตอนนั้นมีผู้อาวุโสฝ่ายในอยู่สามพระองค์ด้วยกัน พระองค์แรกคือพระอัยกาซุนวอนจากตระกูลคิม ก็คือย่าของพระนางที่เป็นคนแต่งตั้งพระนางขึ้นมาเป็นพระมเหสี ผู้อาวุโสคนที่สองก็คือพระพันปีซินจองจากตระกูลโจ อย่างที่ในรูปเอามาให้เห็นกัน แล้วองค์ที่สามคือพระพันปีมยองฮอนจากตระกูลโช ซึ่งพระองค์เนี้ยในซีรีส์ไม่ได้กล่าวถึง ดังนั้นแอดมินก็จะไม่พูดถึงเช่นกัน ในต้นราชการเนี่ยพระมเหสีก็มีความสำคัญ เพราะว่าเป็นหลานของพระอัยยิกา และเป็นพระมเหสีของกษัตริย์ แต่ถึงว่าจะมีความสำคัญก็จริง แต่พระมเหสีเนี่ยก็ไม่ได้มีอำนาจเด็ดขาดในฝ่ายใน อย่างที่ดูในเรื่องเนี่ยเราจะเห็นว่าพระมเหสีถึงกับลงครัวเอง คอยปรุงอาหารต่างๆนานา เพื่อถวายพระอัยยิกากับพระพันปี แต่ในความจริงแล้วเนี่ย ส่วนน้อยมากที่พระมเหสีของราชวงศ์โชซอนจะลงครัวเอง เพราะปกติแล้วครัวเนี่ยเป็นสิ่งที่ถือว่าศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มีคุณค่ามาก เพราะว่าผู้ทำงานในครัวนั้นจะต้องเป็นนางกำนัลที่คัดแล้วมาอย่างดี แล้วนางกำนัลเหล่านี้จะไม่มีสิทธิ์ใช้น้ำหอม จะไม่มีสิทธิ์ทาเครื่องประชันประทินผิวต่างๆ เพราะว่าพระนางพวกนี้เหล่านางกำนัลพวกนี้จะต้องถวายอาหารให้พระมหากษัตริย์ ดังนั้นการที่จะมาไว้เล็บยาว มาทาครีมต่างๆนานาหรือใช้น้ำหอม ถือว่าเป็นสิ่งต้องห้าม เพราะอาหารถือว่าเป็นสิ่งบริสุทธิ์ ดังนั้นการที่พระมเหสีจะลงครัวเองทำเมนูต่างๆนานาอย่างที่เห็นในซีรีส์ได้เห็นในภาพเนี่ยในความเป็นจริงถือว่าเป็นไปได้ยาก แล้วข้อสองในซีรีส์ Mister Queen เนี่ยพระมเหสีเป็นผู้ดูแลการเลือกพระสนมเอง โดยที่มีการเลือกพระสนมในซีรีส์เข้ามาสามพระองค์ แต่ว่าในประวัติศาสตร์ไม่เคยกล่าวถึงเรื่องนี้ไว้ก่อน ส่วนใหญ่แล้วเลือกการการคัดเลือกพระสนมเนี่ยพระมเหสีจะต้องเป็นผู้จัดการ แต่อย่างที่แอดมินพูดไปข้างต้นแล้วว่าในฝ่ายในนั้นมีผู้อาวุโสอยู่ถึงสามพระองค์ และผู้อาวุโสเหล่านี้ก็หิวอำนาจกันที่สุด ดังนั้นการที่จะมาปล่อยให้พระราชินีมาคัดเลือกสนมด้วยตัวเอง ถือว่าเป็นไปได้ยาก อันนี้ก็เป็นข้อที่แตกต่างจากประวัติศาสตร์เช่นกัน หลังจากขึ้นเป็นพระมเหสีแล้ว ตำแหน่งของพระนางมั่นคงมาอยู่ถึงเจ็ดปี แล้วก็มาเริ่มงอนแง่นสั่นคลอนก็ตอนที่พระยุกาซุนวอนเนี่ยได้สิ้นพระชน การสิ้นพระชนของพระอัยกาซุนวอนเนี่ยเปรียบเสมือนไม้ใหญ่ที่คุ้มครองตระกูลคิมเนี่ยได้โดนอัศนีบาทฟาดมาที่หัวใจ เพราะว่าพระอัยกาซุนวอนนั้นเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระเจ้าอยู่หัว และยังดูแลทั้งฝ่ายหน้าและฝ่ายใน ถือว่าเป็นหัวใหญ่หัวหอกของตระกูลคิมแห่งอันดง ทันทีที่พระนางสิ้นไป หัวหอกและหัวหน้าก็ได้สิ้นตาม และหลังจากที่พระอัยกาสิ้น พระพันปีซินจองเนี่ยก็เริ่มขึ้นมามีอำนาจมีบทบาทแทน เพราะถือว่าเป็นผู้อาวุโสฝ่ายในที่อายุมากสุด ซึ่งตามประวัติศาสตร์แล้วเนี่ยพระอัยกาซุนวอนกับพระพันปีซินจองเนี่ยไม่ถูกกันเลย พระนางสองคนเนี้ยคอยขับเคี่ยวแย่งอำนาจในราชสำนักมาตลอด แต่เนื่องจากว่าพระพันปีซินจองเนี่ยมีศักดิ์เป็นลูกสะใภ้ยังไงก็ต้องยอมพระอัยยิกา แต่หลังจากสิ้นพระอัยยิกาแล้ว พระพันปีซินจองก็ถือโอกาสนี้มาครอบงำกษัตริย์ เพราะรู้ว่ากษัตริย์ซอนจงนั้นไม่สามารถอ่านออกเขียนได้ พระนางก็ประกาศขึ้นมาเลยว่าพระนางจะเป็นผู้สำเร็จราชการคนต่อไป ซึ่งการประกาศเช่นนี้เป็นการกุมอำนาจอย่างรุนแรง พระมเหสีซอรินนั้นพอเห็นพระพันปีซินจองขึ้นมากุมอำนาจ พระนางก็ไม่สามารถทำอะไรได้ เพราะว่าตอนนี้ขุนนางตระกูลคิมโดนพระพันปีซินจองหมายหัวกันคนแล้วคนเล่า ในราชสำนัก วันนี้คนนี้โดนกำจัด วันนั้นคนนั้นโดนเนรเทศ แม้แต่พระบิดาของพระมเหสีเองก็งอนแง่นแง่นอยู่ในตำหนักอยู่ในตำแหน่ง ซึ่งพระนางนั้นก็อยู่อย่างเจียมเนื้อเจียมตัว จนมาปีถัดไปพระนางก็เกิดทรงพระครรภ์ขึ้นมา เอาล่ะ ตอนนี้ทรงพระครรภ์ขึ้นมาแล้ว ความสำคัญก็เข้ามาที่ตัวพระนางแล้ว เหล่าขุนนางตระกูลคิมทั้งหลายรีบเข้ามาแสดงความยินดี เพราะว่าถ้าเกิดพระนางประสูติเป็นพระโอรสแล้วไซพระโอรสองค์นี้ก็จะเป็นรัชทายาท พระพันปีซินจองก็ต้องสูญเสียอำนาจไป เพราะยังไงก็ต้องยอมแพ้ให้กับแม่ของรัชทายาท พระมเหสีก็ไม่ทำให้ผิดหวังค่ะ เพราะว่าพระมเหสีก็ได้กำเนิดพระโอรส เกิดความปลาบปลื้มปิติกันทั่ววัง โอ้ยตอนนี้ล่ะในที่สุดพระมเหสีก็ได้กำเนิดรัชทายาทแล้ว แต่พอให้กำเนิดรัชทายาทมาแค่เจ็ดเดือน องค์ชายองค์นี้ก็สิ้นพระชนม์ไป สร้างความเสียใจให้กับพระมเหสีอย่างมาก ข้อนี้แหละเป็นสิ่งที่มีอะไรน่าตะกิดตะขวงใจ เพราะว่ากษัตริย์ซอนจงเนี่ยนอกจากจะมีพระมเหสีแล้ว พระองค์ยังมีพระสนมอยู่ถึงหกพระองค์ แต่ไม่ว่าพระองค์หกพระองค์เหล่านี้จะตั้งครรภ์และมีลูกชายยังไง ลูกชายของพระนางก็สูญสิ้นชีวิตกันตั้งแต่ตอนยังเยาว์ทั้งนั้น ซึ่งเป็นข้อแปลกใจที่ว่าพระองค์มีพระโอรสมากมาย แต่ไม่มีใครเลยที่อายุยืนเกินหนึ่งขวบ ก็สูญสิ้นทั้งหมด อันเนี้ยก็มีคนพาดพิงไปว่า คนที่แอบชักใยอยู่เบื้องหลัง คอยทำร้ายโอรสเหล่านี้ก็คือพระพันปีซินจองที่ไม่อยากจะสูญเสียอำนาจ หลังจากที่ราชินีซอนรินเนี่ยได้สูญเสียพระโอรสไป อำนาจในฝ่ายในก็ถดถอยลงทุกวันทุกวัน จนปี หนึ่งแปดหกสาม พระเจ้าซอนจงก็เกิดสวรรคต เอาละคราวนี้เป็นเรื่องละ เพราะตอนนี้ พระมเหสีไม่สามารถที่จะมีพระสวามีคอยปกป้อง ถึงอยู่ก็ไม่ได้ปกป้องเท่าไหร่ ตอนนี้สวามีก็ตายไป ตัวเองก็ถือเป็นแม่ม่าย ลูกก็ไม่มี พระพันปีซินจองก็ไม่ทรงโปรด เพราะมาจากตระกูลคิม พระมเหสีอายุ ยี่สิบหก สูญเสียสวามีก็สูญเสียที่พึ่ง จะทำยังไงดีล่ะ ก็เลยคิดกับขุนนางตระกูลคิมว่าถ้าอย่างนั้นเรามาแต่งตั้งกษัตริย์องค์ใหม่ และให้กษัตริย์องค์ใหม่เนี่ยเป็นพระโอรสบุญธรรมของพระนางดีกว่า เราต้องฉวยโอกาสตอนนี้ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะเพราะพระพันปีซินจองนั้นฉวยโอกาสมากกว่า และอีกอย่างกฎราชสำนักก็ระบุไว้ว่าผู้ที่จะสามารถเลือกกษัตริย์องค์ต่อไปต้องเป็นผู้อาวุโสสูงสุดในฝ่ายใน ซึ่งพระมเหสีซอรินไม่ใช่ผู้อาวุโสสูงสุด พระพันปีซินจองต่างหากที่เป็นผู้อาวุโสสูงสุด พระพันปีซินจองถือตอนที่ทุกอย่างกำลังวุ่นวาย เข้าไปกุมตาหยกและเก็บไว้ที่พระนาง แล้วพระนางก็แต่งตั้งให้องค์ชายลีมยองบกขึ้นเป็นพระเจ้าโคจง กษัตริย์องค์ที่ ยี่สิบหก ของราชวงศ์โชซอน หลังจากที่พระเจ้าโคจงขึ้นมามีอำนาจแล้ว พระมเหสีซอรินเนี่ยก็ไม่ได้รับการดูแลอะไรสักเท่าไหร่ ถึงแม้ตัวเองจะรับการเลื่อนยศเป็นพระพันปีก็ตาม แต่ก็ไม่ได้มีความสำคัญในราชสำนัก พระนางเสียชีวิตไปอย่างเงียบๆในวัย สี่สิบสอง ปี พระนางถือว่าเป็นไพ่ใบสุดท้ายแห่งตระกูลคิม แต่ไพ่ใบนี้ไม่สามารถที่จะทำให้ตระกูลคิมกลับมามีอำนาจแล้วลืมตาอ้าปาก เอาล่ะ หลังจากที่ผู้ฟังเนี่ยได้เห็นว่า ชะตากรรมของราชินีซอรินในประวัติศาสตร์เป็นยังไง ในซีรีส์ค่อนข้างจะแตกต่างมาก เพราะในซีรีส์พระราชินีซอรินได้เกิดการได้สร้างความเปลี่ยนแปลงขึ้นในราชสำนักมากมาย แต่ในความเป็นจริงนั้นชีวิตของพระนางค่อนข้างเศร้า แล้วก็ไม่ค่อยมีบทบาทเหมือนในซีรีส์ เอาล่ะทุกท่านหลังจากฟังเรื่องนี้แล้ว เดี๋ยวผู้พูดเนี่ยก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของกษัตริย์ซอนจง และก็มีพระอีกาคิม แล้วก็พระพันปีซินจองด้วย ทุกคนจะได้เข้าใจว่าตัวเอกในเรื่องของของเรื่องนี้มีจุดจบและข้อแตกต่างจากประวัติศาสตร์และในซีรีส์ยังไง